แยกย้ายครับ สวัสดียามเช้าอีกมื้อหนึ่งนะครับ ทางพุ้นประเทศไทยนะฮะเราต้อง เช็คเอาท์ออกจากตรงนี้ไปคืนที่สองครับที่ ประเทศเมียนมานะฮะฝั่งซ้ายฝั่งทางนี้เป็นของ ประเทศเมียนมาฝั่งขวาเป็นของประเทศไทยนะครับมีแม่น้ำสายกั้นกลางเท่านั้นเองนี่คือแม่น้ำสายฮะ ไหลแรง ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็เป็นธรรมดาครับที่สายน้ำนี้จะมีน้ำไหลนะฮะและก็มีน้ำไหล ไป เดินทางออกจากโรงแรมตรงนี้ก่อนนะครับพักได้ครับเจ็ดร้อยบาทจะถือว่าโอเคอยู่ครับโอเคอยู่นอนสบายอยู่ฮะบ่ได้ยินเสียงยังเลย อ้าวตื่นมาก็ได้ มาเจอ
เอากุญแจมายัง
กุญแจอยู่ที่ห้องครับ นี่ไงฝันเห็นเลขเด็ดไหมเมื่อวาน
สวัสดีครับ
ฮะไม่นอนสบายมากเลยมัน
ค่ะ <laughs> นอนสบาย
คนฝันว่า
ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเนาะ
ใช่ค่ะนอนหลับสบายมาก
เออเป็นไงฝันว่าอะไร
ฝันว่า
ฝันว่า
หลับ
ฝันว่าได้นอนกับสาวเหรอ
หนูได้ฝันว่าหนูไปอยู่เมืองไทยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว <laughs> ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
<laughs> เหรอ โอ้ฝันว่าได้อยู่เมืองไทย อุ้ย เอ้าสงสัยสงสัยวันนี้จะได้ไปเมืองไทยแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวจะ ต้องพาไปแล้วแหละถ้าฝันก็ต้อง
ต้องเอาไปแล้วเนาะเอา
ตามความฝัน
เดี๋ยวเราเช็คเอาท์ออกจากนะฮะตรงบริเวณเอ่อนี่ฮะ reception ก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อนะฮะโอ้นี้เราก็มีราชรถมาเกยสวัสดีครับพี่ครับอ่าแนะนำหน่อย
ไฟแช็กบ้านเรา
พี่เป็นคน ที่นี่
คนไทยคนเชียงตุงครับ
คนเชียงตุงพี่เป็นคนไทยใหญ่
เดี๋ยวเรามาทำงานอยู่ที่นี่ครับครับ
อ๋อเป็นคนเชียงตุงแต่มาทำงานที่นี่
ครับ
โอ้พี่ติดตามติดตามดูพวกเราอยู่นะครับผมโอเคขอบคุณครับวันนี้พี่จะพาเราไปเชิญกันน้องสาวน่าจะเป็นนางเอกนั่งหน้ากับพี่เขานะครับแฟนพี่ไม่เห็นน้องนะ <laughs> ถึงไงวะนาราชรถมาเกย ปะ โอ้ อันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะ โอเค
ได้อยู่
พี่ไซครับเรากำลังจะไปไหนครับนี่
เราจะไปที่ร้านอาหารลีลาวดีแม่หกครับ
ลีลา ลีลาวดีโอ้เป็นอาหารพม่าใช่ไหมฮะ
อืมเป็นอาหารพม่า
อาหารไทยใหญ่
อืมกุ๊กมันจะเป็นคนไอ้ ส่วนมากผู้จัดการก็เป็นคนไทยนะ
อ๋อ
จัดการแคชเชียร์อะไรเป็นคนไทยเพราะว่าไอ้ที่ที่ผมทำอยู่เนี่ยร้านก่อสร้างก็เอาระบบไทยมาทำเป็นระบบไทยหมด
ครับผม อ๋อ อยู่ไทยหมด
คือเราทำระบบเราไม่ได้เขียนบิลมืออย่างเงี้ยทำออก
อ่าตอนนี้ลงมาจากรถแล้วนะคะพี่พี่แขกเป็นไงคะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วร้านอาหารพอดีกำลังหิวพอดีเลยนะฮะอันนี้ร้านอะไรลีลาวดีอ่ะ
หิวข้าว <laughs> ดีลาวดี
ลีลาวดีน่าจะมีอาหารทั้งไทยทั้งพม่าทั้งจีนอาหารนานาชาติประมาณเนี้ยเนาะ
ค่ะต้องต้องไปดูเนาะเพราะว่าน้องหอมเองก็เพิ่งมาครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกัน
ลองไปดูดีกว่า ไม่เคยมา พี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเดี๋ยวเราต้องนี่ฮะพอดีขอบคุณพี่
ไปไปค่ะ อ่า
เอฟซีของเรานะครับ
พี่พี่ใส่ใช่ค่ะพี่พี่ใส่อ่า
พี่ใสนะฮะพี่ใส
ไม่ซุ้มค่ะ
พี่ใสพี่ใสเมยซุงค่ะเมยซุงค่ะวันนี้เดี๋ยวมีโอกาสนะฮะได้มาเจอกันเนาะพี่เขาติดตามมาตั้งแต่ผมมารอบแรกก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ขอบคุณมากๆ
ไม่ซุ้มค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อาจจะนานกว่านั้นแล้วมั้งเนี่ย
เลยนะฮะ ฮะ
<laughs> อาจจะดูตั้งแต่เราไปเลาะลาว
โอ้
อ่า
นั่นแหละเนาะ
ได้ดูแล้ว
ใช่ใช่
เออ
ดู
มีโอกาสมาร้านอาหารเนาะพี่เนาะไป ไปเลยดีกว่าครับ
ไปค่ะ ให้พี่เขานำเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าเราก็เหมือนยังไม่เคย
มาแบบสบาย
ไม่เคยไม่
มานะคะ
สบายอยู่แล้ว
เคยมาโอ้สบายสบายพวกผม
ไม่เคยมาให้พี่เขานำนะ
พวกผมสบายสบายกันมาอยู่แล้ว
<laughs>
ไป ลงไปทางนี้ โอ้ หอมหอมหอม บรรยากาศดี
บรรยากาศดีลมแรงเนาะ
ลมลมแรง
ว้าวข้างล่าง
ฮะ
ข้างล่างสวย
โอ้
บอกเลยว่าอยู่ใกล้ขนาดนี้หนูยังไม่เคยมาเลย
เออสวยอ่ะสวย
น้ำสีฟ้าด้วยอะสีเขียวสีฟ้า
ไปนั่ง
นั่งเลย
ฮะ
นั่งเลยครับ
ไปนั่งเลยครับไป
นั่งเลยก็ได้นั่งเลย
ไปนั่งไปนั่งเลยไปนั่งเลย นั่งเลย
วิวสวยวิวสวยจริงๆนะคะเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน ขนาดเป็นคนในเมียนมาแท้ๆนะคะ ยังไม่เคยมาเลย <laughs> นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดู
ไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันไหนชิงช้าเอ่อ
ที่ภาษาไทยใหญ่
ชิงช้าเขาเรียกว่าองซา
องค์จ้า
องซา
องค์องค์จ้าคือชิงช้าโอ้องค์จ้า
องซาอ่าองซา <laughs>
แต่วิวสวยมากอ่ะ
สวยสวยน้ำออกเป็นสีเขียวสีฟ้าเลยอ่ะ
เออ เราเราไปดูตรงนี้
ไป
ไหนเขาดิ
โอ้สวยจริงๆนะสวยจริงนะ ผมขอเป็นตากล้องนะครับวันนี้โอ้สวยมากสวยมาก โอ้โห
สวยไหมครับ
สวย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  ครั้งแรกเหมือนกัน
สวยมากสวยมากสวยมากสวยจริงๆ
มีไอเดียนะ
แล้ว แล้วก็มีตูบ
ค่ะ
เห็นแล้วมีไอเดียเนาะ
ตูบคืออย่างฝา
ฮะตูบตูบมีตูบนี่ไงเขาเรียกว่าตูบเนี่ย
ตูบ อ๋อ
ตูบกระท่อม
ซุ่ม ซุ่ม
ที่นี่ว่าซุ่มนะ
ซุ่ม
ซุ่ม
อ่าซุ่ม
ซุ่มตูบกระท่อมอ่าเป็นที่นั่ง
อ๋อภาษาไตดำมันจะห้องว่าตุ้ม
ฮะ
ตุ้ม
ตุ้มเหรอ
ตุ้ม
ภาษาไตดำ
ซุ่มซุ่มซุ่มภาษาอีสาน
ไม่ไม่ภาษาอีสานนี่แหละ
อ๋อ
ตูบ
ซุ่ม
ตุซุ่ม
ตูบ อืม
ตูบ
อืม
อ่าไทยใหญ่ก็จะห้องว่าซุ่ม
ซุ่ม
ซุ่มก็คือกัน
ใช่
ก็คือกัน
คล้ายกัน
นะ
โอ้ถูกใจนะระวังนะ โอ้ มีไอเดียแล้วนะเนี่ย
นะ
มีไอเดียนะ โอ้สุดยอด
อ๋อ
อันนี้เป็นปลาผู้ชาย เนี่ยปลาผู้ชาย
อะไร
ทำไมทำไม
อะไรมาผู้ชายทำไม
ปลาครับ
ครับ
อ๋อปลาครับ
ถ้าปลาผู้หญิงต้องยังไง
อ่ะโอ้ยสวยมากอ่ะ
การเด้นเนาะ
เขาจะมีเป็นซุ้มเป็นซุ้มอ่ะเป็นซุ้มเป็นซุ้มอย่างเงี้ย
โอ้ยสวยมันไหวไหม
เออ
ไหวไหม
น้ำอ่ะ น้ำน่ะทำไมเขาย้อมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเขาย้อมอยู่บ่เอ๊
น่าจะย้อมอยู่เลยเนาะน้ำธรรมชาติอาจจะไม่
ย้อม ย้อมอยู่บ่เหรอแถวนี้บ่น่าจะมีน้ำสีนี้อ่ะ
ยอมยอมยอม ยอมยอม
โอ้ โดดเล่นได้ไหมน่าจะโดดได้อยู่
ลองไหมลองไหมดู
เอออ่ะอยู่ตรงนี้ก่อนสักหน่อยสวยดีสวยดีสวยดี
ลองดูไหม สวยสวย
ก็คือมันจะมีเป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มเนาะเป็นซุ้มเป็นซุ้ม
บรรยากาศไม่เหมือนแบบว่าอยู่ในเมียนมาเลยเนาะใช่ไหม
ตอนแรกผมคิดว่าอยู่ใน ต่างประเทศไม่อยู่ไม่ใช่เมียนมาไม่ใช่อยู่ที่ อันนี้ขี่ออกมาจาก ท่าขี้เหล็กกี่กิโลประมาณสิบเนาะ
ออก
ประมาณสิบ
ไม่ถึงหรอก
ออกนอกท่าขี้เหล็กนะออกนอกท่าขี้เหล็กมา
สิบกิโลใช่
ใช่
ประมาณสิบกิโลครับ
เหมือนอยู่ไทยนั่นแหละผมว่า
เมื่อนึกว่าอยู่ไทย
ใช่ความรู้สึก
<laughs>
ไม่อยู่ไทยก็อยู่ไม่เวียดนามก็ประเทศจีนนะสองอย่างนี้แหละนะครับประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอน้ำยังสีปกติน้ำอยู่ข้างนอกมันจะสีเป็นโคลนแต่นี่สีบูรกูลเลยบูรกูลนะฮะ
อืม โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งดีกว่านะไปหาซุ้มไปหาซุ้ม
ป้าเรา ไปหาที่นั่งดีกว่า ซุ้มดีกว่า นะครับ
เมนูนี้หนึ่ง
อ๋อมันมีภาษาไทยด้วยอ๋อ
ส่วนมากก็น่าจะไทยแล้วมั้งเนี่ย
มีภาษาไทยด้วย อันนี้ พูดไทยได้สบายมากเลยเนาะเป็นคนไทยใหญ่ปะ
เป็นคนเมียนมาหรือเป็นคนไทย
อะไรนะหอมจะสั่งอะไรนะ
อ๋อ ไม่สงคราไม่สงครา
หมอสั่ง
อะไรอร่อย มันก็อร่อยทุกอย่างกันเนาะ
อืม
ส้มตำไหม
ส้มตำก็ได้ครับ
มามาหอดพี่ให้กินส้มตำหุ่งอยู่เลย
ไม่กินส้มตำกินส้มตำที่พม่าเลย
กินแต่บะหุ่ง อืม เอาให้น้องหอมดีกว่าน้องหอมพี่ไม่เป็น หอมจะกินอะไร สั่งมา
อะไรสั่งมาเลย
ก็เมนูก็ถือได้ว่าเป็นเมนูที่
ไม่ต้องเกรงใจสั่งเลย
ที่ คนไทยกินได้ครับคนไทยกินได้เพราะว่าคนที่นี่คนไทยใหญ่ฮะคนไทยใหญ่คนไทยใหญ่นี่ส่วนมากก็
มีไวไฟไหมครับ
ก็
ดีค่ะ
พูดไทยชัดเจนเนาะพูดไทยได้ชัดเจน
เลยครับใส่เลย
ขอรหัสหน่อย
เห็นน้องเขาก็ทาธนาคารเขียนเขียนรหัสให้ด้วย
รู้สึกว่าฝนจะตกลงไหมนะ
เออตกแน่นอนฝนน่ะ
น่าจะใช่แล้วเนาะ
ดูดิบรรยากาศดีมากเลยนะฮะอีกมุมหนึ่ง ออกไปน้ำนี่เป็นบูรากูนเขาเรียกว่าบูรากูน น้ำเป็นสีครามนะฮะ
เดี๋ยวฉันเลยนะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้เลือกร้านได้เยี่ยมมากเลยครับผมสวยมาก
เลือกยาก
นะฮะมีมองนี่ฮะโดดเด่นนำครับโอ้ตกหมดแล้วกูเนาะ <laughs> โอ้โห มันรับน้ำหนักได้อยู่ฮะ โอ้โหชิวๆมากเลยฮะ ดูดิ เดี๋ยวจะออกมานั่งพักดูสิเอา <laughs> มื้อนี้กับแบบสบายๆครับชิวๆนะฮะกับเป็นอีกร้านหนึ่งที่พี่เขาอยากแนะนำให้เฮามากินของดีๆนะครับกินของแซ่บๆของน่าจะเป็นอาหารที่ทื่อปะเฮานะฮะเป็นอาหารไทยใหญ่เป็นอาหารไทยใหญ่ บรรยากาศก็ดีขอบคุณฟ้ามื้อนี้บ่มีแสงแดดเลยนะครับเบิ้งแล้วครับงดงามมากเลยบ่คือว่าอยู่พม่าครับ คือว่าอยู่ในไทยอย่างนี้แหละนะฮะ นึกว่าอยู่ในประเทศไทย บรรยากาศเดียวกันเลยนะฮะเดี๋ยวให้ทางคุณสั่งกับข้าวก่อนนะฮะ
หมูบาดู
ไม่เป็นไรมันมืดจังวะเนี่ยฮะทำไมเนี่ยฮะจะปรับผมจะปรับแสงก่อนนะครับ
<laughs> ปรับยังไงก็ไม่ขึ้นหรอกครับ
ปรับปรับยังไง ปรับเต็มที่แล้วนะเนี่ย
มันมืดอัตโนมัติ
อ้าวมาครับมากินมากินข้าวน้ำกันครับบัดนี้วันนี้เขาได้ เด็กเสิร์ฟเนาะเด็กเสิร์ฟเอ่อเมยซุงคาเมยซุงคามาฮอดอีกแล้วนะฮะเอานี่ให้พี่หน่อยเอาไอ้นั่นน่ะ
ไม่ซุ้งค่ะ
ขวดน้ำปลาน่ะขวดน้ำปลาขวดน้ำปลาเมียนมาขวดน้ำปลาเมียนมาแล้วก็ใช้ได้ครับน้ำปลาเนี่ย
น้ำปลาตาเมียนมา
น้ำปลาตาเมียนมานะฮะวันนี้ก็ขอบคุณพี่สายครับสวัสดีครับพี่สายลุยเต็มที่เลยนะครับพี่ลุยลุยเลยครับตามสบายเลยนะฮะวันนี้กับแกมนะครับวันนี้กะกินอาหารพม่ามาหลายแล้วก็ขออนุญาต นี่ฮะ ตำบักหุ่งอีกสักรอบหนึ่งนะครับตำบักหุ่งแล้วก็มีต้มแซ่บนะฮะ ต้มยำกุ้ง ฮะ ปกติกินอย่างนี้หรือเปล่าอาหารอาหาร
ใช่ ใช่อ่ะ
อาหารที่ไทยใหญ่
ก็จะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแล้วก็กินเหมือนกัน
ใช่ รสชาติก็แตกต่างนิดๆหน่อย
รสชาติจะจืดกว่าหรือว่ายังไง ถ้าจืดๆแล้วก็ไม่กินเผ็ด
ๆคนไทยใหญ่ก็คือเขาจะไม่เน้นน้ำตาลกับกะทิ
กินเผ็ดปะ
แต่ก็กินแบบอ่าพื้น
อ๋อ
อืม
ฐานใช่
ใช่ใช่ แล้วอาหารที่เรากินของอาหารพม่าอย่างนั้นหรือเปล่าเหมือนกันไหมไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เพราะว่าอาหาร
พม่าจะเน้นน้ำมัน
น้ำมันเนาะเอออะไรกันนะกันนะโอ้โหสุดยอดเลยน้ำมันเยอะมากเลยเมื่อวานที่งานบ้านนานี่เขาแบบกินเสร็จปั๊บเขามันเขาขึ้นเลย
<laughs> น้ำมันเยอะ
<laughs>
<laughs> เขาตกมันทันทีเลย
ตกมันทันทีเลย
มันทั้งคืนเลยอะ
เออมันเออตกมันเลยมึงโอ้ไม่ไหวไม่ไหว
มันทั้งคืนเลย ตีตีสองตีสามก็ได้นอนตกมัน
โอ้ย เอาละฮะกะส้มตำนี่ก็ตำบักหุงตำบักหุงอันนี้เขาเรียกว่าตำบักหุงที่นี่
ตำบักคุง
ที่นี่เรียกว่าอะไร
ตำมักซังพอ
คนไทยอ่ะฮะ
ตำมักซังพอ
ตำมักซองพอ
มักซังพอ
มักซองพอเออมักมักหุงนี่เอิ้นว่ามักซองพอ
มักมักซังพอ
เลอโอ้มักซองพอเอาสิได้ไปใช้แล้วตำมักซองพอตำมักซองพอแล้วต้มยำอ่ะ
ต้มยำกับต้มยำอะค่ะ
ต้มยำกะ
น่าจะได้ชื่อมาจากไทยหรือเปล่า
น่าจะไทยแล้วก็อันเดียวกันนั่นแหละแล้วก็ใช้
ค่ะ ต้มส้มต้มส้มมัน
ต้มส้มเนาะต้มส้มต้มส้มอ่ะลุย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 
ต้มส้ม
เดี๋ยวเสร็จแล้วเฮาก็ออกเดินทางต่อนะฮะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศขอบคุณพี่สายมากเลยนะครับวันนี้ถ้าบ่พามาก็ บ่ฮู้ <laughs> บ่ฮู้เลยนะฮะว่ามีร้านอาหารที่เอ่อคล้ายๆกับอยู่ใน บ้านเฮาเนาะอยู่ในประเทศไทยนะฮะมีสายน้ำคล้ายๆกับบุรกูลเลยเนาะ
ครับขอ
บุรกูลเลยแต่เป็นบุรกูลที่บ่มีป่าจักโตเลยนะฮะ ป่าจักโตก็มีเลยคนเริ่มจะมากันแล้วเต็มๆเลย
รู้สึกว่าจางๆขอเติมน้ำปลาสักสักสักคำหน่อยก่อนนะ
โอ้น้ำปลาเอออย่าเติมเยอะนะเออไม่เป็นไรวันนี้วันเราอยู่ที่เมียนมาอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาบ่ตรวจแอลกอฮอล์เนาะบ่ตรวจแอลกอฮอล์
ไม่มีปัญหาหรอก
เออนะโอเค อ่ะ
ทำไมถึง
เชิญชวนเป็นภาษาไทยใหญ่นะมากินข้าวด้วยกันที่ร้านอาหาร
มาค่ะกินข้าวต้มกันค่ะติดร้านอาหารวิลีลาวดีตีแม่หก
เย่
อ่าค่ะกินข้าวต้มกัน
แค่นี้เนาะ กินข้าวแล้วนะจุกันกินข้าวจุกัน
กินข้าวกินข้าวจ้อมกัน
กินข้าวซ้อมกัน
กินข้าวจ้อมกันจ้อม
ซุ้มกัน
อ๋ออ๋อซ้อมกัน
จอมกัน
จ้อม
รวมซุ่ม
จอจ้อมกัน
กินข้าวจ้อมกัน
ใช่แล้ว
จอมกัน
กินข้าวจ้อมกัน
กินข้าวจ้อมกัน
กินข้าวจ้อมกัน กินข้าวจ้อมกันก็ถ้าเป็นภาษาอ้ายก็จะเป็นว่ากินข้าวจ้อมกันก็กินข้าวใกล้ๆกัน
กินข้าว ข้าว เหรอ
อืม
อ๋อ
กินข้าวน้ำเดียว
จอมมันจอมลงมันจอมลงอ่ะเนี่ยจอมลงจอมลงแปลว่ามันค่อยๆเล็กลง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 กินข้าวจ้อมกัน
มาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
มาลุยลุย นะมึงเมนูมื้อนี้มีอะไรมั่งขออนุญาตนะอึ๊บอ่า อืม เอ็นไก่ ส้มตำ ชิมส้มตำอ่ะตำมะฮุ่งแน่สิเป็นยังไง อืม อืม
ฟังจังเลยน้องหอม
เป็นยังไงบ้างน้องหอม
สนุกค่ะ
อิ่มไหมครับ
อาหารอร่อย
อิ่มไหม
อิ่มมากๆใช่
อิ่มเลยเนาะ แล้วก็บรรยากาศดีนะเนาะ
ใช่ค่ะ
เออข้างหน้าเดี๋ยวก็ดีน่ะ มันถ้าเป็นช่วงกลางคืนมันน่าจะเขาน่าจะเปิดไฟเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเปิดไฟฮะ
แสงสีน่าจะสวยกว่านี้
นี่เหมือนอยู่ในต่างประเทศเลยนะเหมือนไม่ใช่อยู่ในพม่าครับ เออคนก็เยอะฮะมีทั้งคนไทยใหญ่คนพม่านี่ก็สาวพม่ามิงกะลาบา
อ่าน้องน้องคุยได้อยู่
ฮะ ฮะ
มิงกะลาบาหน่อย
มิงกะลาบานะ
มิงกะลาบา
ไอ้เนาะ
เออ
<laughs> ที่กันบ้านนาเห็นสาวไม่ได้เลย ไปกลับเลยก็ได้ครับกลับเลยก็ได้ครับ ก็ก็เป็นบรรยากาศดีมาก เอาก็ขอบคุณพี่ใสมากๆครับที่พาเฮามา เอ่อกินนะฮะมื้อนี้ดีมากเลยที่บ่มีแสงแดดมานะฮะ
พูดว่าเหมยซุง
ฮะ
เหมยซุงค่ะ
อะไรนะ อ๋อเหมยซุงเหมยซุงเหมยซุงคา นะฮะเป็นซุ้มเป็นซุ้มไป อ่ะพี่ทางนี้หน่อยบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปมาฮอดหน้าด่านแล้วนะฮะ
กล้องก่อนนะ
ข้ามด่านตรงนู้นฮะ จุดเมื่อกี้นี้เป็นจุดเอสเอกสารนะครับสำหรับคนพม่าที่จะเดินทางเข้าไปที่ประเทศไทยนะครับ ไปต่อไปเดี๋ยวเข้าไปย่างตลาดนะครับโอ้โหคนเข้าประเทศไทยเต็มเลย เราจะขึ้น เราจะขึ้นตรงไหนอ่ะแน่นเอียดเลย เนี่ยคนเขาเพียบเลย แล้วขึ้นนี่ใช่ไหม ขึ้นนี่ ไป โอ้แน่นเลยครับไปประเทศไทยฮะนี่นี่นี่คนพม่าครับคนพม่าไปประเทศไทยเพียบเลย
แล้วเราจะลงตรงนี้ได้ไหม
อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้ โอ้การจราจรแน่นเอียดเลย
ผ่านไปได้ไหมครับ
ป้าคนพม่าไปในไทยฮะเนี่ย เขาไปเที่ยวในไทยเยอะเลย เขาไปเที่ยวในไทยแต่เราจะไป ตลาดมองนี้
สามรอบอ่ะ สามรอบไปก่อน
บ่ไปครับนี่ลงนี้ลงนี้ ลงนี้ ถ่ายข้างในครับ ไปมาแล้วไปมาแล้ว อ่ะ
ของชอบเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไหน
เนี่ย
ไม่ได้ชอบคุย
เฮ้ย ขายได้ใช่ไหมบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมากเลย
ผมมีเยอะเลยนะฮะอยู่นี่บุหรี่ไฟฟ้า
โอ้
กระจายเลย แต่สูบไฟฟ้าอยู่นี่ว่างขายกันเต็มนะฮะน่าจะบ่ผิดกฎหมายไม่ผิดเนาะไม่ผิด
น่าจะไม่ผิด
ไม่ผิดกฎหมายแต่วางที่ไทยไม่ได้นะโดนจับ
เยอะมาก
เนี่ยเพียบเลย เนี่ยเพียบเลยมีแต่บุหรี่ไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะแต่เข้าไปที่ไทยนี้บ่ได้ครับผิดกฎหมายนะฮะ นาฬิกาสักเรือนไหม
เราก็เอาอาราคาเลย
ฮะ อ่าเข้าไป
ไม่ต้องค่ะ
ค่ะไม่สุค่ะ
อ๋ออันนี้ขายกระเหอ
อ๋ออันเนี้ยอันนี้ขายสามสิบบาท
อ๋อสามสิบบาท
ถ้าเอาก็ไว้ปั่น สี่สี่กระปุกร้อยสี่อันร้อย
สี่กระปุกสี่กระปุกร้อยอ่าก็
อ่าสี่อันร้อย
อืม
ถือว่าถ้าหนึ่งกระปุกสามสิบบาทถ้า
อ่า อ่า
เขาเรียกเป็นเขาเรียกว่าธนาคารฮะ
สองกระปุก
ใช่ค่ะใช่ค่ะมัน
ใช่ค่ะธนาคาร
เขาใช้ยังไงฮะ
เอ่อมัน เปิดขวดแล้วก็เอาน้ำใส่
น้ำใส่แล้วก็
บางๆแล้วก็ทาแล้วก็สิวฝ้าจะหายอะค่ะ
ทา โอ้จริงป่ะโอ้
ว้า
จริงค่ะจริงค่ะ
จริงป่ะจริงเนาะสีฟ้าหาย
เอาให้ งบประมาณสักสองร้อยให้หน่อยครับ
ค่ะ
ฮะ
เอาสองร้อยบาท
ค่ะ
สองร้อยบาท
เอาสองร้อยบาทเหรอ
เอาเอาของไอ้ด้วยของไอ้ด้วย
โอ้นั่นแหละด้วยกันเอา
โอเค
เอาเอาสีอะไรคะ
ไหมพอไหม
คนละร้อยแล้วกัน
สีเขียวเหรอ
ใช่
มีมีสีเหลืองสีเขียวอ่ะสีอะไรคะ
มันมีสีเหลือง สีเหลืองกับสีเขียวอะค่ะ
เอาเอาอย่างละสี่อันก็ได้ครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อย่างละสี่อัน
สีเขียวนะหอมนะกลิ่นมะนาว
อืม
อืม
แต่ว่าเราดมอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่รู้เราต้องเปิดฝา
ต้องเปิดฝาป่ะกินมะนาว
ใช่ค่ะ
แล้วที่เขาแปะอยู่บนหน้าก็ก็อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพราะว่าสิวสิวฝ้าจะไม่มีอะค่ะทาแล้วก็จะสวยอะ
อืม
ทาแล้วหล่อเลยไหมครับ
ค่ะ
ถ้าคน
ทารอค่ะ
ถ้าคนไม่หล่อทาก็หล่อ
อ๋อใช่
จากดำก็ขาวเลย
เออ
ค่ะใช่
อะ
อย่างอย่างผมเนี่ยผม
ถ้าคนไม่สวยทาก็สวย
ผมจะขาวไหมครับเนี่ยถ้าผมทาบ่อย
อ๋อทาทุกวันขาวจริง
คือ
อยาก
คือคน
ขาวจริง
ขาวก็ต้องทาเยอะๆบอกพี่ค่ะโบก
อยากรู้อยากรู้เลยคน
ไม่
เยอะๆโบกเยอะ
กลางวันก็ทากลางเมื่อคืนก็ทาจะจะสวยอะค่ะ
เออคนพม่าคนไทยใหญ่สวยไหม
คนคนไทยใหญ่สวย
ๆคนไทยใหญ่สวยครับ
เออ
คนไทยใหญ่ฮั่งหลีเนาะฮั่งหลี
อังนี้สวย
อันนี้ก็ไทยใหญ่วะ
ฮั่งหลี
นี่แหละ
อันนี้ก็ไทยใหญ่ถ้าถ้าฮั่งหลีไปว่าสวยค่ะคะ
นี่เคล็ดลับอ่ะ ห้างหลีห้างหลี
ฮั่งหลี
นี่แหละเคล็ดลับความสวยของเขาน่ะ
แล้วแล้วไทยใหญ่ทำไมไม่ทาครับ
อ๋ออืมจะทาก่อนนอนหรือ
สวย
ถ้าก่อนนอนเขา
ว่าถ้าถ้าเวลาไป
จะไม่ทาออกมาเดิน
ที่ถ้าถ้าแดดแรงๆก็จะทาแล้วก็มันจะกันแดดด้วยอะค่ะ
โอเค
อ่า
อืมไม่
อ๋
ถ้าถ้า
ซุงค่ะ
ถ้าไม่สูงค่า
อ
แล้วแล้วอันนี้เป็นชุดเท่าไหร่ครับเนี่ยชุดเนี่ย
อันนี้เหรอเออถ้าอันเนี้ยอ๋อชุดอันเนี้ย
ๆอันนี้อันนี้อันนี้แบบนี้
ใช่ครับ
ขายขายนี่ขายร้อยห้าสิบคิดให้หนึ่งร้อยบาท
ร้อยห้าสิบ โอ
หนึ่งร้อยบาท
้
เราจะไปทำอะไรล่ะเราทำไม่เป็นอ่ะ
อ่า ถ้าถ้าหนึ่งร้อยบาทนี้
แบบเมื่อวานไง
เออได้อยู่
จะจะจะแถมอันที่โฟนอันหนึ่งถ้าหนึ่งร้อยบาทหนึ่งจะแถม
เราทำไม่เป็นเราเอาที่มันสำเร็จนี่แหละเนาะ
อ๋อ
เอาอย่างเอาอย่างเอาอย่างละอย่างละสี่อันอ่ะ
เนี่ยเนี่ย ค่ะค่ะอย่างละสี่อัน เอ่อแบบนี้ใช่ไหม
อืม
ล้างสะอาดแล้วก็หยดน้ำหน่อยแล้วก็อันนี้ฝ
หยดน้ำลง อ๋อเปลือกมันต้องใช้ใช้แต่เปลือกมัน
นแล้วก็ เปลือกมัน อ่ะใช้แต่เปลือกมัน
อ๋อถ้าเปลือก
แกน
นะคะ
ข้างนอกถ้า
แกนมันได้ไหมแกนข้างใน
ไม่ได้
ข้างข้างในนี้ไม่ได้
มันได้ไหม
มัน อันนี้ไม่ได้มันมันจะนานหน่อยอ่ะถ้าถ้าเปลือก
ใช่ใช่
อ๋อ
มันนี่แป๊บเดียวก็ได้ละ
เคยมีคนใช้แล้วทำยังไงก็ไม่สวยตรงแก่นอ่ะ
อืม
เหรอ
เออเขาก็เลยใช้เปลือกถ้าเปลือกสวย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไม่
<laughs>
ถ้าหยดน้ำหน่อยก็ฝนมันจะออกเนื้อแป้งมานะแล้วก็แปะอันนี้ธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อ๋อครับผม โอเค
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ถ้าให้ดีนี่เจ้าของร้านต้องลองให้ดูน่าจะโอเคนะ
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>
อ่าโอเคอ่ะไป
<laughs>
ทาไหม
นี่นานแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ อยู่อยู่ ไม่อยู่ถึงอ่ะสามสิบกว่าปีอ่ะ
ร้านก้างไต้แต่เขาเขาสวยอะค่ะให้ให้ของเป็นให้ของก้างไต้ก่อนให้ของก้าง
ค่ะ โอ้นี่กันกันไตอ่ะ อ๋อกันไตอ่ะ
ไปเป็นคนอีสาน
อ๋อจริงเหรอ
เป็นคนลาวคนอีสาน
อ่ะ คนลาว นี่เป็นคนไตค่ะ
<laughs>
คนไตกว่า
โอ้เรียบร้อยแล้ว ฮะ วาย <laughs> คนล่าผียังไงเนี่ย ไปเดี๋ยวเราข้ามด่านนะ อ๋อ ข้ามด่านครับกลับกลับประเทศไทยโอ้กลับประเทศไทยแล้วดีใจยังเลย <laughs> กลับประเทศไทย มีฟังเมียนมานะฮะ ก็จะเห็นคนเมียนมาเขาก็เดินทางเข้าไปไทยก็เยอะมากเลยนะครับบ่ธรรมดาเลยนะฮะเดินทางแบบเจ็ดวันนะฮะเดี๋ยวยังใดผมต้องปิดกล้องไว้นะครับแม่สายนี่ฮะสายน้ำสายครับแม่น้ำสายฮะ แม่สายนี่คือแม่สายนะฮะ แม่สาย น่าจะไหลไปสุดทบกับน้ำโขงมั้ง รถยังแน่นเลยอันนี้เป็นสำหรับคนเมียนมานะครับคนเมียนมาจะมา เอ็ดเดืองอยู่นี้ แต่เราเดินตรงไปเลย เราเดินตรงไปเลยเอาตอนนี้น้องหอมอยู่ที่ไหนบอกหน่อย
ค่ะ อยู่ประเทศไท
โอ้นี่ขโมยสาวไทยใหญ่มาลักสาวไทยใหญ่มาจากประเทศพม่าครับวันนี้เดี๋ยวพาเที่ยวประเทศไทยเด้อเคยมาบ่อยอยู่เนาะ
ย ค่ะ มาค่ะ
มาเคยมาเคยมาแต่ยังไม่เคยไปหลาย ๆ ที่
ใช่ค่ะ
ปะอย่างนั้นก็เดี๋ยวไปเอารถกันก่อนนะฮะเฮาข้ามมาแล้วครับตอนนี้เฮาอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะออกมาจากด่านทางนู้นนะฮะ ป้าเดี๋ยวเราไปเอารถกันเลยดีกว่า นี่ฮะมองจอดรถเฮาก็อยู่ในซอยโรงแรมวังทอง เวียงทองหรือวังทองนี่แหละนะ
วังทอง
วังทองอ๋อวังทอง โรงแรมวังทองอู้มีรูป ศิลปะ
อยู่เมียนมา
พม่า รูปเมียนมา รูปชนเผ่า อันนี้น่าจะเป็นเผ่ามงเนี่ยนี่มง อันนี้มง อันนี้มงเฮ้ยถอยเร็วหน่อยเฮ้ย ร้อนเว้ย โอ
ถอยไปหรือเปล่าต้องไปลากมาอีกนะ
้ ลากมาหรือเปล่าต้องต้องให้ต้องให้น้องหอมที่เข็นไหมเนี่ย
ไปลากดึงออกมา ต้องไปเข็นออกมา
เออ แล้วบอกว่า กลับถิ่นแล้วกันวะ
เฮ้ยมันแปลกอะพี่ทำไมเขาลากเอาอะเขาไม่ใช้รถคนขับ
เป็นไง โอ้เขาลากเอาเลยเขาไม่ทิ้งกุญแจให้
เหรอ
เออมันทิ้งกุญแจให้
แต่เขาแค่ไม่ให้เราล็อกรถใช่ไหม
เออปะปะปะหลบหลบมานี่หลบมานี่หลบมานี่หลบมาตรงนี้มันให้มันเลี้ยวตรงนี้เออ
แต่ถ้าฝั่งนู้นนี่เขาต้องเอาให้เรากุญแจฝากเขาไว้ด้วย
เอาโบกโบกรถโบกรถให้เขาหน่อย
เอาถอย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 
ทางนี้ หักหักตรงมาก่อนตรงมาก่อน หักเลยหักเลย มาเลยมาเลย
ถอยถอยถอย ชนแล้วค่อยบอก
เออ
นะชนแล้วค่อยบอก
เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวให้มันตั้งลำก่อน
อันนั้นอันนั้นหัวมันเฉย
อ๋อหัวมันใช่ไหม
แล้วเออเราจะเอามา
เออทิ้งยาพนาครับทิ้งบ้างก็ได้นะครับขยะครับผมเฮ้ยผมหาของไม่เจอเลยอ่ะโอ้ไม่เจอไม่เจอเอาเอา
ไม่เห็นหรอกพี่แขกไม่เป็นไรหรอกไม่เห็นหรอกเราค่อยไปเอาที่บ้าน
ทิ้งบ้างก็ได้นะทิ้งยาพนานะหกมากหกแท้หกกระดกกระดอแท้ไม่ใช่ถังขยะดีกว่ามั้ง
เอาใส่ขึ้นนะ
เรามาถึงแม่สายนะครับอันนี้แวบมาเลยนะครับหาห้องพักเราน่าจะพักแม่สายคืนหนึ่งนะฮะ
เอฟ ซี คอมเมนต์เยอะมากว่า
ก็เป็นที่พักที่ผมเคยมาพักนะครับก็โอเคเลยเป็นแบบ
ที่พูดนะ
private มากเลยนะครับเป็นแบบส่วนตัวส่วนตัวมากเลยนะฮะสงบมากตั้งอยู่เทิงเขานะฮะตั้งอยู่เทิงเขาบริเวณเอ่อในอำเภอแม่สายเลยนะฮะคืนละห้าร้อยบาท ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับกะซื้อเครื่องซื้อของเฮ้าบ่ต้องการที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะฮะ กะสบายสบายผ่อนคลายนะฮะกะน้อง หอมน้องหอมนอนห้องนี้นะฮะอันนี้ผมนอนกับทีมงานบ้านนาสองคนคือเก่านะครับเตียงคู นะครับ นี่มาเบิ่งครับ
ใส่อย่างบัตรเฉพาะน่ะ
เฮ้ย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 อีหยังเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยทีวีจะไปตีทีวี
บอแมนเนี่ยผมจะใส่ทั้งทีเนี่ย
เออมีเตียงสองเตียงฮะ
นะฮะ
เตียงสองเตียง เสร็จแล้วก็ห้องน้ำครับ โอ้โหครับจริงกันนาซักผ้าทิ้งไว้ <laughs> เอาโอเคโอ้ยอย่าไปเอ็ดอย่าไปชกทีวีดิอะไรดิฮะสิไปตีอย่างทีวี โอ้ยเอามื้อนี้เมนูเฮามีอะไรมั่งน้องหอมแนะนำหน่อยมีอะไรมั่งที่เราไปซื้อกันมา
แซลมอน
แซลมอนหยิบขึ้นมา
แซลมอน
เคยแซลมอนเคยกินปะ
บ่เคย
บ่เคย บ่เคย
ยังยังยังอ่ะ
ยังบ่ฮอด
ยัง
ยังบ่ฮอด
ยังไงคิดยังคิดอยู่หนักอยู่ที่จะกินในนี้
ยังคึกยักอยู่เฮ้ย
แต่ก็ต้องลองต้องลอง
อันนี้เนี่ยกินได้แต่ว่าอันที่กินยะก็คือวาซาบิวาซาบินี่มันจะตีดขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็
อ่า เห็นเขากินกันอร่อยแต่ต้องลองต้องลองดู
น่า เดี๋ยวมีหลายเมนูนี่มีหลายเมนูวันนี้
ต้องลองต้องลองลอง ลองแล้วก็ต้องลองให้หมดนะครับ
มีหอยหวานมี
ใช่ โอ้
เออเยอะมากมายอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาพอกินวันนี้เอากินอยู่ที่นี่เนาะเราไม่ออกไปไหนแล้ววันนี้
หิวข้าวมาก ไม่ออกไปไหนแล้ว
ไม่ออกไปไหนแล้วครับก็คือจะให้
ทริปหน้า
กินอยู่ตรงนี้แล้วก็
พรุ่งนี้ค่อยจะพาไปเที่ยวอีก
เช่าห้องกันน้องหอมพักห้องเบอร์สามเราพักห้องเบอร์สองนะเลขออกงวดนี้สองสามนะครับสามสองใบหวยนำ
โอเค ผมนี่แหละจะซื้อ
เอา ลุยเลยดีกว่านะฮะ ปะหิวแล้วหิวกันหรือยัง
หิวหิวหิว
ดูแล้วค่ะ
หิวกันแล้วเนาะป้ากินกินกันมาดูกันครับแกะเลยจะลื่นฮะเสร็จแล้วก็จับหนัง อุ๊ย มันจะชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่า
เสียวเสียว เสียวมือ
มันจะชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าฮะ ถ้ามันนานๆก็กอนะเออ มือจริงด้วย
เอา เอาจริงเหรอ
คมเออมันคม
จริงด้วยเหรอ
มีดใหม่เสียวขนลุกเลยอ่ะ
เออ มีดใหม่ลืมไปเลย เออบาดมือไปเลย เอา
มาเดี๋ยวพี่เอทำ
เอาเอาไปล้างก่อนนะ
อืม ชิวอะ
จริงเหรอ
เออนี่นี่เลือดออก
จริง
เลือดออก
ไม่เอานะ
ๆสะดุ้งเลยอ่ะ
นะ
ตัดนะ
ตัดเลย
คัดนะอันนี้คัด
อ้าวสวัสดีครับมาฮอดพิธีการกินแล้วนะฮะเมื่อกี้เราก็ทำการกินไปสักหน่อยเนาะน้องหอมเนาะอยากให้น้องหอม
ใช่ค่ะ
กินโชว์กินโชว์
กินโชว์
กินโชว์หน่อยอ้าวมา
อันไหนคือโชว์
โชว์เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้แล้วก็จิ้มตัวนี้เอา
อ๋อ อยากเอาเพราะพี่บอกกินโชว์ไงอยากเข้าใจว่าตัวไหนคือโชว์
นี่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  โชว์ไงเอาเอาวาซาบิมาอย่างนี้แล้วกัน
รู้จักแต่โซจูหรือเปล่า
อ่ะตัวนี้ตัวนี้
<laughs> เอาเอาอันนี้เนาะ
รสชาติ ใช่ครับ จิ้มไปก่อนก็ได้
ต้องกินกับสาหร่ายใช่ไหมคะ
กินกับสาหร่ายฮะ ลองกินกับสาหร่ายที่มันจะเข้ากันไหม
น้องหอมรู้สึกโอเคไหมนะ
โอเคค่ะโอเค ต้องกิน
เมนูแรงเฮ้ามื้อนี้นะฮะ
ห่อหรือว่า อย่างนี้เนาะ
เมนูแรงเฮ้ามื้อนี้ก็มีแซลมอนแล้วก็อาหารเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ
อืม
มันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันเป็น วาซาบิวาซาบิมายองเนส
มีมีแค่กลิ่นเนาะ
นี่แค่กินเฉยๆมาผมจะจัดจัดจัดใหญ่
มันมีมีบ้างอยู่แต่มันไม่เยอะ
มาจัดใหญ่แล้วกันมา เนี่ย
อุ้ย
คนกับวาซาบิแล้วกันไม่ต้องใส่อะไรมากมายไม่ต้องมีอะไรมากมายหนึ่งสองสาม
โอ้
อืมอร่อย เดี๋ยวคำหนึ่ง
จริงๆใช่ไหมเนี่ยอันนี้จริงๆใช่ไหม
อันนี้กับอันนี้กับสาหร่าย เนี่ยใส่กินอย่างนี้แหละสมัยอยู่ญี่ปุ่นนะอยู่ตอนไหนไม่รู้ อร่อย อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
โอเคเรียบร้อยเราก็น่าจะ
เห็นวาซาบิแล้วน่ากลัวมาก
อืม เป็นการ ชอบกินไหมอยู่นู่นอยู่นู่นมีไหมมีอยู่เนาะไม่มีอ่ะไม่ค่อยมีใช่ไหมอยู่แถวบ้านท่าเดือก็ไม่มี
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเลยค่ะ
บอกไว้ก่อนว่าน้ำหอมนี้เป็นคนท่าเดือนะฮะท่าเดือใส่ท่าเดืออยู่ท่าขี้เหล็กนะฮะท่า
ฝั่งเมียนมา
เส้นทางไปเอ่อ
เชียงตุง
เชียงตุงนะฮะก็เป็นสาวไทยใหญ่
ค่ะ
สาวไทยใหญ่นะครับส่วนมากสาวไทยใหญ่นี้น่ารักเกือบทุกคนเลยนะฮะเพราะว่าผมเข้าไปนี่ตอนแรกแนมเห็นว่า นึกว่าคนไทยเออเขาพูดไทยเขาเว้าไทยเขาใช้เงินไทยทุกอย่างนะครับผมไปย่างตลาดนี้มีแต่คนเว้า ภาษาเดียวกันหมดเลยคือภาษาไทยนะฮะ กะแปลกตาดีนะฮะเฮาบ่ต้องสื่อสารอหย่างเลยบ่ต้องใช้ภาษาพม่าเลยพูดภาษาบ้านเรานะครับเว้าภาษาบ้านเฮานี่ก็เข้าใจเบิดสุคนเลยนะครับเอาสำหรับมื้อนี้ก็น้องหอมมีหยังสิฝากบ่
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็ฝากกดไลค์นะคะก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะกดติดตามช่องน้องหอมท่าเดือด้วยนะคะก็ฝากอ่าทาง ผู้ผู้ไทยดำใช่ไหมคะทางช่องไทยดำอ่าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
อ่าผู้ไทยดำผู้ไทยดำก็ ใช่ใช่ใช่อยากเป็นกำลังใจให้น้องหอมท่าเดือนะฮะเข้าไปติดตามได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
กะละกะมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เฮากะขออนุญาตกินก่อนเพราะยังมีอีกหลายเมนูแต่อันนี้ให้เบิ่งเมนูปลาแซลมอนพิเศษพิเศษหน่อยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอพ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 อสำนี้เลยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อพ่อซัมนี่
ไม่สูงค่ะ
<laughs> เมยซุงค่ะ
ไม่ซึ้งค่ะ